วันใหม่นะคะก็เลยแอบสั่งเฟอร์นิเจอร์มาค่ะทุกคนโดยที่ไม่ได้บอกพี่เต้ยแม้แต่คำเดียวค่ะทุกคนน่าพี่เต้ยพี่เขามาส่งของ
ของอะไร
นู่นน่ะไปช่วยเขาขนดิไป
ของอะไร
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์อะไร
เฟอร์นิเจอร์ของบ้านไง
ดูว่าคนละมุมแหละ แต่ไม่ทำจริง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ channel Newday นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับวันใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเนื่องจากยายพี่เต้ยได้เสียนะคะ เลยทำให้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ต้องหยุดการทำงานต้องหยุดการลงคลิปไปก่อนนะคะ ทุกคนคงเข้าใจเนาะว่าเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็กลับมากันแล้วนะคะ พร้อมกับเปิดในสถานที่ใหม่นะคะทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของบ้านนะ มันไม่ใช่ค่ะทุกคน วันใหม่นะคะ ย้ายบ้านนะคะทุกคน ย้ายบ้านแล้วค่ะทุกคน ย้ายบ้านแล้วค่ะทุกคน เป็นอะไรเดี๋ยวก่อน เป็นอะไรเดี๋ยวก่อน โอเค ทุกคนนะคะคงเห็นว่าข้างหลังมันดังๆใช่ป่ะ มันยังทาไม่เสร็จนะทุกคนใจเย็นนะคะ ก็จะมาบอกก่อนว่าตอนนี้วันใหม่ย้ายบ้านมาแล้วนะคะ แล้วก็ บ้านใหม่อะเนาะ มันก็ต้องใหญ่ขึ้นเนาะ มันก็ต้องแบบว่า มีของที่ต้องใช้มากขึ้นเนาะ วันใหม่นะคะก็เลยแอบสั่งเฟอร์นิเจอร์มาค่ะทุกคน โดยที่ไม่ได้บอกพี่เต้ยแม้แต่คำเดียวค่ะทุกคน และราคานะคะก็ประมาณน่าจะประมาณ 20,000 กว่าๆนะถ้าวันใหม่จะไม่ผิดนะคะ เพราะว่าวันใหม่สั่งอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้จ่ายนะคะ จะให้พี่เต้ยเป็นคนจ่ายค่ะทุกคน และวันนี้นะคะ พวกพี่ๆส่งของนะคะ ก็โทรมานัดวันใหม่แล้วแหละว่าจะเข้ามาส่งวันนี้นะคะ วันใหม่ก็เลย <laughs> วันใหม่ก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะ แกล้งพี่เต้ยไปเลยในตัวนะจ๊ะโอเค คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกในบ้านใหม่ของเรานะคะ แต่ว่าถ้าวันใหม่แต่งบ้านเสร็จแล้วเมื่อไหร่นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำ home tour นะคะ บอกเลยนะคะ เดี๋ยววันใหม่จะทำ home tour ให้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันใหญ่กว่าที่เก่านิดนึงนะคะเพราะพื้นที่ใช้สอยมันเยอะนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรอพี่เต้ยเสร็จธุระแล้วก็รอพี่ๆส่งของมาดีกว่านะคะ อยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาพี่เต้ยจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อรู้ว่าวันใหม่สั่งเฟอร์นิเจอร์มาแล้วไม่ได้บอกเขาแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ channel หนึ่งเดย์ของเราด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ จะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะทุกคน อาทิตย์นี้นะคะบอกเลยว่าลงคลิปทุกวันนะคะบอกเลยว่าลงคลิปทุกวันนะคะรอดูกันด้วยนะจ๊ะเราไปรอดูพี่เต้เลยครับผม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพวกพี่ๆเขามาข้างนอกแล้วนะคะวันใหม่แอบมาเปิดคลิปข้างนอกนะคะแล้วก็จะถือกล้องไปถ่ายเลยนะคะพอดีพี่เต้นั่งอยู่ตรงโต๊ะคอม หน้าพี่เต้พี่เขามาส่งของ
ของอะไร
นู่นนะไปช่วยเขาขนดิไป
ของอะไร
เฟอร์นิเจอ
เฟอร์นิเจอร์อะไร
ร์ของบ้านไง ไปเร็วไปดูของ
อะไรวะ
เนี่ยนี่ พี่ๆเขามากันแล้ว นี่ของของเรานะคะเป็นไงของเยอะปะ
หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลยนี่ไงของมันต้องใช้ไงเธอ ทำไมอะ
ไม่สั่งมาตอนไหน
ก็หนูเห็นเพจในลพบุรีหนูก็เลยสั่ง ของมันต้องใช้ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราขนของแล้วพี่ก็รู้เองว่ามันคุ้มพี่เดินไปไหน
โอ้โหมีใช้ตังค์อีกแล้วอ่ะ อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลย
อะไรก็สั่งมาก่อนไงเฟอร์นิเจอร์ของมันต้องมีเนี่ย
อะไรอ่ะกี่ชิ้นอ่ะ
ประมาณ3ชิ้นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเราดูตอนที่พี่เขาขนของไปวางก่อนนะคะว่าวันใหม่สั่งอะไรมาบ้างนะจ๊ะ
เอาอีกแล้วมึง เดี๋ยวมีเคลียร์ไม่ต้องมานี่
อะไรจะไปเก็บก็มึง
มานี่
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเริ่มขนของเข้ามา แต่ทำหน้าตาอย่างนั้นสิ ดูดิ เป็นไง สวยสวยใช่ไหม สวยใช่ปะ
เท่าไหร่
คุณสะใจว่ะ แล้วก็บอกกันเลยว่าหนูไม่ได้จ่ายตังค์นะเนี่ยพี่ต้องเป็นคนจ่าย พี่ต้องเป็นคนจ่ายหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย สวย
คืนได้ไหมครับพี่
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิเขาสั่งคนมาให้
ซื้อมามันก็ไม่แต่งตรงนี้หรอก
ทำไมจะไม่แต่ง ดูดิ
ไม่ดูอ่ะ ไม่มีเท่าไหร่
ยอม
แล้วถ้าตังค์ไม่มีพอจ่ายเขาล่ะ
พออยู่แล้วหนูรู้ว่าพี่มีตังค์แต่หนูว่าไม่มี
ตังค์ห้ามไปทำอย่างอื่นบางดี
พี่ต่อหน้าพี่เขาพี่ เคยบอกว่าไม่มีตังค์ดิพี่มีอยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
พี่ต่อหน้าพี่
มีหรือไม่มีหรือไม่มีก็
ต่อหน้าพี่
สั่งมาแล้วก็ต้องจ่ายเอง
ถ้าพี่จ่าย
ไม่มี
มาแล้วนะมาแล้วนะ
โอ้โห สั่งโซฟาแล้วเหรอ
ของมันต้องมี พี่
กินมาม่าไปทั้งเดือน
ไม่กินหรอก ดูดิ สวย
แล้วมันไม่ใช่ถูกๆเนี่ยโซฟาใหม่ ไม่น่าย้ายเลย กี่หมื่นบอกมา
ไม่บอกรอถามพี่
เอาเราจะโอนยังไง
ก็เดี๋ยวรอถามพี่เขาดูมันไม่แพงหรอกพี่ วางฝั่งนี้เลยก็ได้ค่ะพี่
นี่วางนี่ก่อน วางก่อนหนู
นี่ฝั่งนี้เลย
แต่ไม่ทำยิง
กูติด
ไม่ครบเลย
ยังไม่ครบก็เหลือของโซฟาไง
ใช้ตังค์ ไม่ใช่กู
เตรียมโทรศัพท์มาโอนตังค์ให้พี่เขาเร็ว
ไม่เอา
อะไร อะไรเนี่ย
โซฟาไง มีหมอนด้วยเห็นไหมเห็นไหมมันคุ้ม
เสียซื้อหมอนเลยนะ
มีหมอนด้วย เห็นไหมเต็มเลย
เอาเอกสารไปบอก
อันนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ
จ่ายให้ก่อน
โอเค
จะได้สวย
เห็นไหมบริการดีด้วย ไปจ่ายตังค์
จ่ายเองดิ
ไปจ่าย
จ่ายเอง
ไปจ่ายตังค์ไปถามพี่เขาโอนให้พี่เขาเร็วหนูยังไม่ได้จ่ายเลย
ให้พี่ก่อน
อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
28ครับ
28,000จ่ายครับ
โอ้โห
28,000
เอาดี
เออจ่าย
ๆ
จริง
ไม่
จริงอ้าวหนูสั่งมาแล้วเนี่ยจะให้เขาขนกลับเหรอ
ผลกลับเลย
พี่ ไม่ได้ไปขอเรียกบัญชีแล้วโอนเขาสรุปพี่จ่ายให้หนูเนาะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
จ้าน่ารักที่สุดเลย นี่นะคะทุกคนของของเรา หนึ่งอย่างนะจ๊ะแล้วก็เน่ ดุกดิกไหม แต่ดูคนบ่น ดูคนบ่น นอนไม่สนใจใครเลยใจ
หาตังค์มาใช้กูด้วย
ไม่
ไม่เอา
สั่งมาแล้วไม่แค่นี้แหละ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 ไง ไง
มาเคลียร์ดิ
น้องของเขาสบายเลยไม่ต้องมาคงมาเคลียร์หรอกเอามาตัวเองก็ใช้
รู้ว่าใช้เอามามันก็ต้องใช้ทุกคนแหละแต่ว่าโอ้โหซื้ออะไรขนาดนี้
แค่3 ชิ้นเองพี่เตอร์
แค่3 ชิ้นเท่าไหร่โต๊ะแป้งเท่าไหร่ละ
ไม่รู้
7-8 พัน
ไม่รู้
แป้งแล้วมันจะสวยขึ้นไง
ใช่มันมีไฟด้วยนั่นน่ะเห็นไหม
ที่ขอซื้อกองซื้ออะไรมันเพลงแล้วก่อน 2,000 3,000
ก็ของอุปกรณ์พี่มันมีอยู่แล้
แล้วตู้เสื้อผ้า
วก็ตู้เสื้อผ้าอันเก่ามันพังแล้ว
โอ้โหใหญ่
สวยเนาะสวยมากเลย
นอนในตู้เสื้อผ้าเลยวันนี้ เนี่ยนอนที่นี่แหละไม่ต้องเข้าไปนอนในห้อง
<laughs> แล้วตัวเองอย่ามาใช้ของหนูละกัน
โอ้โหย้ายเข้ามายังทำอะไรไม่เสร็จตกแต่งไม่เสร็จเลยสั่งของละรอให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้ ไม่ต้องมายิ้ม
เอามาแล้ว
เอามาแล้วแล้วตังค์เอามาด้วยมา
น้องคุณอินนอนเนี่ยคุณอินนอนสบายไม่ก็พี่จ่ายไปแล้วอะพี่จ่ายไปแล้วทำไมต้องมาขอกันหนูล่ะเห็นไหมคุณอินเนี่ยชอบ
เอาตังค์มาด้วย ไม่รู้อะ ต้องทำงานใช้อะ
คุณอินชอบไง
ต้องทำงานใช้อะ
คุณอินชอบเนี่ยเพื่อลูกเลยนะเนี่ย
เหรอ เมื่อกี้นี่กูเห็นบอกจะซื้ออะไรอีกดอกมงดอกไม่ต้องมาโดนตัว จับตัวกูไว้ด้วยจะปิวแล้วเนี่ยเบาเชียว แต่เช้าเลยโอ้โห
พี่เตยพูดไป
มันจะมี Wi-Fi อีกอะแต่ Wi-Fi ก็ต้องมาติดอีก
นอได้ยินเสียงคุณอินไหม
ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นจะหูอื้อ
คุณอินบอกว่าอย่าบ่นแม่พ่อเอามาเพื่อก็นอน เป็นไงครับผมเป็นคลิปแรกประเดิมบ้านใหม่นะครับยังไงนะคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เต้ยด้วยนะคะที่น่ารักขนาดนี้
เอากูแล้ว
โอเคค่ะทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนิวเดย์ของเราด้วยนะจ๊ะคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะจากน้องเต้ยณัฐพงษ์นะจ๊ะ <laughs> ยา เดี๋ยวมันพังเพิ่งซื้อมาใหม่โอเคบ้านนะคะเราก็เพิ่งย้ายมาได้นอนได้ประมาณ2-3 คืนนะคะก็เดี๋ยวถ้าแต่งบ้านเสร็จนะคะถ้าใครอยากให้ทำ home tour นะคะก็เมนด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยววันใหม่นะคะจะมาทำให้
ไม่ต้องเม้นจะย้ายกลับไปที่เดิมแล้ว
อะไรยังกลับไปไม่ได้เนี่ยทำใหม่หมดแล้วเนี่ย บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าวันใหม่จะแกล้งอะไรพี่เต้ยอีก
แสบตั้งหัววันเลยมึงอ่ะ
แล้วแต่
Everybody shake it, baby.